สวัสดีครับ คลิปทบทวนการสอนการแบ่งนิวเคลียสแบบ Meiosis นะครับ การแบ่งนิวเคลียสแบบ Meiosis เป็นการแบ่งเพื่อลดจำนวนชุดโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งนะครับ ด้วยการแยกโครโมโซมคู่สมนะครับ เพราะฉะนั้นในระยะของ Meiosis ที่1เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าเจ้าโครโมโซมคู่สมเนี่ยจะมาเข้าคู่กันเพื่อเตรียมที่จะบอกลานะครับ หลังจากนะครับแบ่งนะครับลดจำนวนชุดลงครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยจะตามด้วยการแบ่งเพื่อลดจำนวน DNA เพราะว่าก่อนที่เกิด Meiosis 1ขึ้นมาเนี่ยมันผ่านระยะอินเทอร์เฟสมาครับซึ่งมีการจำลองโครมาติดเพิ่มขึ้นมา ซึ่งมันก็จะมี DNA เนี่ยเกินขึ้นมา ดังนั้นพอถึงในระยะ Meiosis 2เนี่ยมันก็จะมีการแบ่ง sister chromatid ออกจากกัน เพื่อทำให้จำนวนชุดของ DNA เนี่ยลดลงนะครับ เพราะนั้นจำคอนเซ็ปต์ให้ดีนะครับ Meiosis 1จะเกิดการแยกกันของโครโมโซมคู่สม เพื่อลดจำนวนชุดนะครับ เพื่อลดจำนวนชุดของโครโมโซมลงครึ่งหนึ่ง ส่วน Meiosis 2ครับจะเป็นการแยกกันของ sister chromatid ครับเพื่อลดจำนวนของ DNA คราวนี้จะดูยังไงครับว่าเอ๊ะมันเป็น 2n หรือมันเป็น n เดียวนะครับ วิธีการดูก็ดูอย่างนี้ครับลูก สมมติว่าคุณครูเปรียบเทียบเซลล์2เซลล์นี้ซึ่งจะมี4โครโมโซมนะครับอันนี้ก็จะมีโครโมโซมแท่งใหญ่2แท่ง แล้วก็แท่งเล็ก2แท่งนะครับกับอีกอันนึงครับเป็น4โครโมโซมเหมือนกัน มีอันยาวปุ๊บเลย1อันนะครับ มีอันกลางๆ1อัน แล้วก็มีอันที่แบบว่าเป็นอย่างนี้ยาวสุดเลยอันนี้ยาวมากนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นอันเล็กๆแบบนี้ครับ จะสังเกตว่ามันก็มีด้วยกันทั้งหมด4โครโมโซมเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่สังเกตว่าภาพแรกเนี่ยนะครับนะมันจะมีคู่สม แสดงว่าอย่างเงี้ยมันคือ 2n เท่ากับ4นะครับ อย่างนี้คือ 2n เท่ากับ4นะครับ แต่อีกภาพหนึ่งนะครับนะมันไม่มีคู่เลย แสดงว่ามันคือ n เดียวเท่ากับ4นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการดูนะครับว่าเป็น 2n หรือเป็น n เดียวเนี่ยให้ดูที่โครโมโซมคู่สมนะครับ โครโมโซมคู่สม ถ้ามันมีคู่สมแสดงว่ามันคือ 2n นะ ถ้ามันมีคู่สมแสดงว่ามันเป็น n เดียวผ่านนะครับคราวนี้มาดู stage ต่างๆนะครับในการแบ่งนิวเคลียสแบบ Meiosis ก่อนที่จะเกิดการแบ่งนิวเคลียสแบบ Meiosis ได้ 1 คุณต้องมีการจำลอง DNA ขึ้นมานะครับ ก็คือมีการจำลองเจ้าโครมาติดเห็นไหมครับ ในภาพนี้ตอนแรกมีแค่1โครมาติดต่อ1โครโมโซม แต่พอที่จะแบ่งเนี่ยใน1โครโมโซมก็จะมี2โครมาติดแล้วก็มีการสร้างเซนโตโซมเพิ่มขึ้นมา ตอนแรกเนี่ยเซนโตโซมจะมีแค่อันเดียว แต่ตอนนี้เซนโตโซมหรือเซนติโอเนี่ยก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็น2ชุดเพื่อเตรียมที่จะแบ่ง จากนั้นก็จะเกิดการแบ่งแบบ Meiosis 1เพื่อลดจำนวนชุด ดูไงลดจำนวนชุดเห็นไหมครับว่าตอนนี้โครโมโซมคู่สมเนี่ยมันมาเข้าคู่กันแล้ว แสดงว่ามันกำลังจะบอกลา ส่วน Meiosis 2ครับจะเป็นการแบ่งเพื่อลดจำนวน DNA นะครับเพราะว่าตอนนี้สังเกตว่าคู่สมไม่มีหรอกนะครับแต่ว่า1โครโมโซมมี2โครมาติดแสดงว่า DNA เกินอยู่ก็จะแบ่งเนาะโดย Meiosis 1และ Meiosis 2ก็จะประกอบไปด้วย4ระยะย่อยๆนะครับก็คือโปรเฟส1เมตาเฟส1แอนาเฟส1แล้วก็เทโลเฟส1 Meiosis 2ก็จะเหมือนกันนะครับโปรเฟส2เมตาเฟส2แอนาเฟส2เทโลเฟส2แต่ก่อนที่จะแบ่งแบบ Meiosis 2เนี่ยมันต้องแบ่งไซโตพลาซึมก่อนนะการแบ่งไซโตพลาซึมเราเรียกว่าไซโตไคเนซิสถ้าเขาสอบถามว่านะครับในการแบ่งไซโตพลาซึมหรือไซโตไคเนซิสนะครับของเซลล์ที่จะเข้าสู่กระบวนการ Meiosis เนี่ยจะต้องใช้ไซโตไคเนซิสกี่ครั้งนักเรียนจะต้องตอบ3ครั้งนะไม่ใช่2ครั้งนะครั้งที่1คืออันนี้ แล้วครั้งที่2ก็คือ ของ2เซลล์นี้นะครับแล้วก็ครั้งที่3ของนี้ก็จะสรุปว่าใช้ไซโตไคเนซิสทั้งหมด3ครั้งโอเคนะครับ ผ่าน คราวนี้เราจะโฟกัสเฉพาะแค่ระยะ Meiosis 1แล้วก็ Meiosis 2เนาะไม่ได้ดูเรื่องของอินเทอร์เฟซนะครับเพราะว่าเราถือว่าเราเคยสอนไปตอนที่อยู่ในคลิปของไมโทซิสแล้วนะครับเรามาดูกันว่านะครับในระยะ โปรเฟส1นะครับซึ่งเป็นระยะย่อยของเมตาเฟส1เนี่ยนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างอันที่1จำความสำคัญไว้แล้วกัน อันที่1ก็คือเกิดการเข้าคู่กันนะครับเราเรียกว่าไซแนปซิสซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นในโปรเฟสแบบธรรมดาอันที่2เวลาเข้าคู่กันครับก็คือเข้าคู่กัน2โครโมโซมก็เรียกว่า bivalent นะครับโดยแต่ละโครโมโซมก็มี4โทษมี2โครมาติดใช่ไหมครับดังนั้น2ตัวก็เลยเป็น4โครมาติดเป็น tetrad นะครับแล้วเกิดการไขว้กันเรียกว่าการ crossing over นะครับซึ่งเกิดการแลกเปลี่ยนกันของ non sister chromatid นะครับตำแหน่งที่ไขว้กันเรียกว่า chiasma ซึ่งการเกิดเหตุการณ์นี้ทำให้เกิด variation นะครับแม้ว่านะครับจะเป็น homologous เหมือนกันนะครับนะเป็นโครโมโซมที่มีความเหมือนกันแต่ยีนที่ได้มามีความแตกต่างกันเนาะอย่างเช่นโครโมโซมสีเหลืองเนี่ยอาจจะเป็นยีนของพ่อนะครับแล้วก็โครโมโซมสีส้มอาจจะเป็นโครโมโซมของแม่ซึ่งมียีนของแม่อยู่ตอนนี้โครโมโซมของพ่อกับของแม่เนี่ยก็มีการแลกเปลี่ยนยีนกันบางส่วนเนาะทำให้เซลล์สืบพันธุ์ของลูกที่จะได้โครโมโซมไปเนี่ยโครโมโซมก็มันก็จะไม่ได้เหมือนพ่อ 100% หรือมันก็จะไม่ได้เหมือนแม่ 100% อันนี้คือความสำคัญของโปรเฟส1นะครับสำคัญมากเลยนะต่อมาครับมาถึงระยะที่2นะครับก็เป็นเมตาเฟส2อันนี้อยากให้สังเกตนะครับว่าจะเกิดการเข้าแถวหน้ากระดาน กับหน้าไม่ใช่หน้าแถวหน้ากระดานพูดผิดเป็นการเข้าแถวตอน ถ้าเกิดเป็นเมตาเฟสธรรมดามันจะเข้าแถวหน้ากระดานแบบนี้ลูกสมมติว่ามี4โครโมโซมมันก็จะเป็นอันใหญ่2อันแบบนี้ใช่ไหมอันเล็ก2อันแบบนี้แล้วก็เข้าแถวหน้ากระดานแบบนี้เวลามันแบ่งมันก็แบ่งครึ่ง นะครับนะมันก็แบ่งครึ่งแบบนี้ไปเลยคนละครึ่งไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นของเมตาเฟส 1 มันจะเข้าแถวตอนเห็นไหมนี่แถวตอนที่ 1 แถวตอนที่ 2 ดังนั้นเวลามันแบ่งเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดการแยกกันของโครโมโซมคู่สมเนาะนั่นก็หมายความว่าไอ้ตัวนี้แหละมันเป็นตัวที่ทำให้เราเห็นว่าอันเนี้ยมันเป็นเมตาเฟสธรรมดาหรือมันเป็นเมตาเฟส 1หนูจำไว้นะครับถ้ามันเป็นเมตาเฟสธรรมดามันจะเข้าแถวหน้ากระดาน แต่ถ้าเกิดหนูเห็นมันเข้าแถวตอนแบบเนี้ยแถวตอนนะแถวตอน แบบเนี้ยมันคือเมตาเฟส 1ต่อมาแอนาเฟส 1 มันเกิดการแยกกันนะครับของโครโมโซมคู่สมเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับมันกำลัง จะ ลดชุด โอเคแต่ยังไม่ได้ลดนะกำลังจะลดโอเคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดข้อสอบถามว่าในภาพนี้กี่ n หนูก็ยังคงต้องตอบว่า 2n นะหนูยังมาตอบ n เดียวไม่ได้นะครับเพราะตอนนี้นะครับแม้ว่ามันจะดูเหมือนกำลังจะแยกใช่ไหมครับแต่ว่านะครับมันยังแยกกันไม่เสร็จนะครับก็คือมันยังใช้ไซโตพลาซึมร่วมกันนะครับดังนั้นโครโมโซมคู่สมยังคงมีอยู่นะยังคงเป็น 2n แต่ถ้าเกิดเป็นอนาเฟสธรรมดาเนี่ยในระยะนี้จะเป็น 4n แล้วนะโอเคไหมครับผ่านนะต่อไปเทโลเฟส 1 ตอนนี้ก็ ลดสำเร็จแล้วนะครับเพราะนั้นตอนนี้ระยะนี้จาก 2n เนี่ยจะไปเป็นเหลือ n เดียวเรียบร้อยแล้วในระยะนี้นะครับโอเคนะภาพข้างบนก็คือเหลือแค่ n เดียวภาพข้างล่างก็เหลือแค่ n เดียวนะครับจากนั้นก็จะเข้าสู่ Meiosis 2 Meiosis 2ก็จะคล้ายๆกับไมโทซิสเลยนะครับนะก็คือเป็นการลด DNA นะครับก็นะครับเริ่มต้นด้วยการหดแน่นขึ้นใช่ไหมครับนะแล้วก็เริ่มมีการสร้างเส้นใย spindle fiber เพื่อที่จะไปจับนะครับเยื่อหุ้มนิวเคลียสสลายไปอะไรก็ว่าไปนะครับจากนั้นเข้าสู่เมตาเฟส2เมตาเฟส2ก็อยู่ตรงกลางเซลล์ไม่ได้มีคู่สมอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็เตรียมที่จะแบ่งนะครับและนะครับเป็นระยะที่หดสั้นที่สุดแล้วก็เข้าสู่ระยะแอนาเฟส2ตอนนี้จะเป็นการกำลังจะลดนะครับกำลังจะลด DNA ลดจำนวน DNA กำลังจะลดจำนวน DNA ลดยังไงล่ะก็ลดด้วยการแยก sister chromatid นะครับเพราะฉะนั้น ในระยะนี้ถ้าเกิดนับจำนวนชุดจะต้องเป็น 2n นะครับลูกอย่าเผลอไปตอบ n เดียวนะเพราะว่าตอนนี้นะครับนะโครโมโซมเนี่ยยังใช้ไซโตพลาซึมร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นข้างล่างก็จะเป็น 2n แล้วมันลดเสร็จตอนไหนล่ะลดเสร็จตอนเทโลเฟสนะครับก็จะเหลือแค่นะครับนะ1โครโมโซม1โครมาติดแล้วนะครับคราวนี้ถ้าเกิดข้อสอบไม่ได้ถามจำนวนโครโมโซมแต่ไปถามจำนวน DNA ครับว่าเท่าไหร่นะครับภาพนี้ก็จะเป็น 2 DNA นะครับ2 DNA 2 DNA นะครับ2 DNA เวลานับจำนวน DNA ครับให้นักเรียนนับที่จำนวนโครมาติดนะครับว่ามันมีเท่าไหร่อย่างภาพแรกเนี่ยนะครับ ภาพบนภาพนี้นะครับมันก็จะมี2 โครมาติดใช่ไหม1โครโมโซมมี1โครมาติด1โครโมโซมมี1โครมาติดดังนั้นมี2โครมาติดก็เป็น2 DNA ดังนั้นข้อสอบมี10ออกแบบนี้ลูกก็คือสมมติว่าถ้าเริ่ม8นะครับสุดท้ายแล้วได้เซลล์ใหม่4เซลล์แต่ละเซลล์นะครับจะมี DNA เท่าไหร่ ก็ตอบไปเลยครับว่าแต่ละเซลล์นั้นก็จะมี2ใช่ไหมครับ โอเคไหมครับลูกแบบนี้เนาะแล้วถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นคนหนูก็ต้องเปลี่ยนได้เนาะก็คือลองคิดดูนะครับจาก92ใช่ไหมของคนมี46โครโมโซมใช่ไหม46เนี่ยก็จะมีแต่ละตัวมี2โครมาติดใช่ไหมครับก็รวมเป็น92ใช่ไหมครับแล้วก็แบ่งเอานะครับว่าในแต่ละเซลล์เนี่ยเท่าไหร่หนูก็ลองใช้4หารใช่ไหมแล้วก็แบ่งแต่ละช่องก็ได้คำตอบนะครับว่าของคนเมื่อสิ้นสุดการแบ่งแบบ Meiosis แล้วนะครับเซลล์ใหม่ที่ได้แต่ละเซลล์นะครับก็จะมีกี่ DNA นะมันสามารถถามได้เนาะมันสามารถถามทั้งจำนวนโครโมโซมก็ได้ถามทั้งจำนวน DNA ก็ได้แล้วแต่โจทย์จะถามนะงั้นคุณครูขออนุญาตสรุปนะครับว่าการแบ่งเซลล์แบบ Meiosis มีข้อสรุปดังนี้ครับ1ก็คือต้องการที่จะลดจำนวนชุดลงครึ่งหนึ่ง ลดตอนไหนล่ะลดตอน นะครับนะ anaphase นะครับขออนุญาต ลดตอนที่เป็น anaphase 1นะครับ โอเค อันที่2ครับนะโอเคมีการจำลองนะครับเจ้าโครมาติดขึ้นมานะครับแล้วสุดท้ายนะครับก็จะลดลงเหลือ1โครมาติดเหมือนเดิมนะครับตอนจำลองขึ้นมาคือตอนที่เป็น interphase 1โอเค ตอน interphase 1แล้วส่วนตอนที่ลดลงก็คือลดลงตอนที่เป็น anaphase 2เห็นไหมครับ คอนเซ็ปต์ถ้าได้คอนเซ็ปต์แบบนี้สบายแน่สอบรอบนี้สอบรอบไหนก็สบายหมดนะครับและอันต่อไปครับก็มีไว้เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนาะก็คือต้องการที่จะเปลี่ยนจาก diploid ให้เป็น haploid ครับสำหรับเวลาไปผสมใหม่จะได้กลับมาเป็น diploid เหมือนเดิมนะครับและสุดท้ายครับเป็นภาพเปรียบเทียบเอาขอโทษมีข้อหนึ่งที่สำคัญครับก็คือเกิดการ crossing over ซึ่งการเกิด crossing over นะครับและการเข้าคู่กันแบบ random นะครับของโครโมโซมคู่สมเนี่ยสองสิ่งนี้ครับการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วน crossing over นะครับกับการเข้าคู่กันแบบ random ของโครโมโซมที่เป็นคู่สมตอนที่จะแบ่งนะครับก็คือหมายความว่าบางที โครโมโซมที่มาจากพ่ออาจจะเข้าแถวเดียวกับแม่บ้างสลับไปสลับมานะครับมันเป็นแบบ random นะครับนะไอ้สองสิ่งนี้ครับมันจะนำไปสู่การ variation ของเซลล์สืบพันธุ์ของลูกที่จะมีความแตกต่างกันนะครับและสุดท้ายนี้ครับฝากภาพนี้ไว้ในอ้อมอกดวงใจนะครับถ้าเป็นการแบ่งแบบ Meiosis เนี่ยนะครับมันจะไม่มีการลดจำนวนชุดเลยเพราะว่าไม่มีการเข้าคู่สมสามารถเขียนนะครับ ไม่มี การ เข้า คู่สม เมื่อไม่มีการเข้าคู่สม จำนวนชุดจึงไม่เปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นของ Meiosis ครับมีการเข้าคู่สมเข้ากันตั้งแต่ไหนล่ะเข้ากันตั้งแต่ระยะ Meiosis 1เนี่ยมีการเข้าคู่สมกันนะครับแล้วเกิดการแยกกันของ homologous chromosome จึงทำให้ 2n เนี่ยลดลงเหลือแค่ n เดียวตั้งแต่ระยะนี้แล้วนะจากนั้นก็เกิด Meiosis 2นะครับซึ่ง Meiosis 2เนี่ยตอนนี้นะครับเหลือ n เดียวแล้วก็จริงแต่ว่านะครับมันยังคงเกินอยู่เพราะนั้นมันก็เลยต้องแยกโครมาติดนะครับนะในระยะ Meiosis 2นะครับเพื่อลด DNA ลงนะครับตาม concept นี้ให้แม่นนะครับหลังจากที่เกิดการแบ่งแล้วนะครับต้องตามด้วยไซโตไคเนซิสเสมอนะก็คือการแบ่งไซโตพลาซึมถ้าเป็นของสัตว์ก็ใช้เจ้า microfilament เนาะแล้วก็ทำการ คลอดนะครับคลอดกิ่วของเซลล์นะครับดึงให้ขาดออกจากกันแต่ถ้าเกิดเป็นเซลล์พืชก็จะมีการสร้าง cell plate คนที่สร้าง cell plate ก็คือ Golgi body แล้วต่อมา cell plate ก็จะเปลี่ยนกันเป็นชั้น middle lamella ครับคุณครูก็จะขออนุญาตจบการทบทวนนะครับการแบ่งนิวเคลียสแบบ Meiosis ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม